มาเดิน <laughs> มาเดินริมเขื่อนนะวันนี้มาเดินริมเขื่อนในคนละที่กันพี่น้อง มา อันนี้วิธี ริมเขื่อนค่ะ อันนี้เดินยาวมา นี่ดูแพปลา โอ้ลมเย็นสบาย อันนี้คนละที่กันนะพี่น้องเด้อว่าเป็นบ้านยายอเด้อเนี่ยอันนี้ยางตาม คันเขื่อนมา นี่จะมีแพปลา
ยินพอไปดูน้ำมันเขื่อนหน่อยวะเนี่ย
นี่ก็อีกมุมหนึ่งค่ะเป็นอีกมุมหนึ่ง วิถี ที่ชาวบ้าน ค่ะเดี๋ยวก็เดินมานี่นะ หนทาง นี่จะเป็นถนนเขื่อน <laughs> ยามเย็นยามเย็น มาเดินยามเย็น ลมโอ้ทำดีนะทำดีแล้วเนี่ยพ่อ ทำดีแล้ว เออแต่ถนนโอเคอยู่ <laughs> นี่มาเดินกัน โอ้มายาวไปทางนู้น <laughs> เดินมาเลยไอ้ตรงนี้ยังไม่เสร็จค่ะนี่ตรงนี้ นี่ถนนยังไม่เสร็จ ตรงนี้ยังไม่เท ดินอยู่ โครงการเขากำลังทำอยู่ตรงนู้นก่อน ตรงนี้ทำไม่เสร็จ อันนี้บ้านใครอ่ะ ฮะ อ้าว สวยดีนะ ฮะ
ถ้ามีตังค์ก็ดีดให้สูง
สวยสง่างามเลยเนาะ
ดีดให้สูง ดีดให้พ้นเลย
สวย อันนี้ริมทางริมบ้านมีบ้าน มีบ้านมีช่อง
ไปดู นี่มัน
มาเดินกัน
ชินดูไม่ยัง
เดี๋ยวจะสิเบิ้งไปก่อนเดินไม่ต้องจับมือยายทำไมล่ะ
เฮ้ย มันกลัวน้ำ
เดินมาที่นึงแล้ว
มันกลัว
นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง นี่เขื่อนยาวมานี่อันนี้ยายเดินมาไกลเนี่ย บ้านอยู่ไกลๆนะ เดินมากิโลหนึ่งได้แล้วมั้งตรงนี้ก็กิโลหนึ่งได้โอ้มีที่ลงเหรอ นี่ค่ะ นี่มาอยู่
เราจะลงไปด้วย
มีทางลง
ลงไป
เดิน นี่แหละบรรยากาศริมเขื่อนก็จะมีบ้านมีอะไรค่ะ แล้วก็มีถนนมาตรงนี้ บรรยากาศดีพี่น้องนี่ นี่มีทางลงเลยจะพาดูเอาไปรอยายตรงนี้ก่อน เตรียมรอยาย นี่ค่ะจะมีทางลง ทางลง ว่าโอ้เย็นสบายตรงเนี้ย นี่ก็จะมีทางช่องทางให้เราเดินมาไหม นี่ค่ะมีกระไดลงมาตรงนี้ นี่ก็จะเป็น นะ ฝั่งโน้น มีกำแพงสูงไหมนะกำแพงสูงนะ <laughs> สูง เก็บปลาเย็น ไป ไปแล้วจ้าคลิปนี้ไปแค่แล้วค่ะ